ครับ
นี
ได้
่
เป็นดรเชนเป็นไงครับ ดี
มีผู้สมัครหลายคน
ครับ
เหตุผลใดถึงต้องเลือกพี่นพพล
เราความได้รับความเดือดร้อนอะไรนบต้องเอาให้ได้นะต้องเอาให้ได้อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องครับแม่ขออนุญาตครับผมนพพลผู้แย้มเบอร์2ครับครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
นี่ดูตลาดเราที่สมัยก่อนเบียดกันเลยนะตอนสมัยรุ่น่แม่เธออะร้านพี่อยู่นั่นมานั่งคุยนี่เพราะไม่มีคนซื้อแหละ
ใช ทำธุรกิจกับการเมืองมันต่างกันไหม
ครับ
ผมว่ามันก็ไม่ต่างถ้าเราพัฒนาเศรษฐกิจโตแบบไหนเราก็มาพัฒนาเมืองได้แบบนั้นสสจังหวัดอื่นใช้นพพลผู้แย้มแล้วทำไมพี่น้องชาวราชบุรีไม่ใช้นพพลผู้แย้มบ้างครับผมไม่ใช่มาเป็นเจ้านายเอาผมมาใช้นะครับเจ้านายผมคือพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ครับจากปัญหาที่เจอคิดว่าอะไรคือปัญหาเร่งด่วน
พ่อสวัสดีครับฝากเบอร์2ด้วยครับนพพลผู้แย้มครับสวัสดีครับ
พี่นพสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับ
โอ้ช่วงนี้การเลือกตั้งร้อนแรงมากและจะมาถึงวันที่
ครับผม
8 กุมภาพันธ์นี้พวกเราครับ
ครับ
อดทนไว้ไม่ได้เลยต้องมาขอคุยกับว่าผู้สมัครลงเป็นสสในทุกๆที่นะครับ
ครับ ครับ
และเราอยู่กันที่
จังหวัดราชบุรีครับ
อยู่กับเฮียนพนะครับ
ครับผม
เคยเจอเฮียนพหลายปีแล้วในฐานะแขกรับเชิญอายุน้อยล้านแต่วันนี้มาในฐานะ
ครับ ครับ ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขต1เบอร์2ครับ
นี่คำถามสำคัญเลยรู้จักเฮียนพในฐานะนักธุรกิจ
ครับผม ครับผม
แล้วทำไมนักธุรกิจที่สำเร็จอย่างพี่นพเนี่ยถึงมาลงการเมืองครับ
ก็ผมอยากพัฒนาบ้านอยากพัฒนาเมืองอยากพัฒนาราชบุรีให้เป็นเมืองเศรษฐกิจสวัสดีครับขออนุญาตฝากโบรชัวร์นะครับนพพลผู้แย้มนะครับเบอร์2ครับเอามาใช้งานครับ
รู้เรื่องเยอะขนาดนี้เป็นคนราชบุรีหรือเปล่า
ครับ เป็นคนราชบุรีโดยกำเนิดครับผม
ครับตั้งใจจะเอานโยบายไหนของพรรคเพื่อไทยมาที่ราชบุรีของเราครับ
เรื่องนโยบายเนี่ยที่ผมที่พรรคที่ให้มาคือเรื่องของล้างหนี้นะครับล้างหนี้เกษตรกรล้างหนี้ชาวบ้านนะครับเรื่องของปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นะครับต้องปราบปราม
ครับ
100% จนกว่าจะหมดเรื่องของ30 บาท AI นะครับคือสังคมทุกวันนี้เป็นสังคมสูงวัยแล้วผมคิดว่า30 บาท AI เนี่ยมันจะมาช่วยในเรื่องของผู้สูงวัยได้เยอะมากครับผม
ดูแลพื้นที่ที่ไหนบ้างครับเขต 1ราชบุรี
ทั้งหมดที่ดูแลคือ37ชุมชนในเขตเทศบาลแล้วก็178หมู่บ้านนะครับแล้วก็18ตำบลนะครับในราชบุรีเขต 1ครับผม
ครับ แล้ว ทราบว่าเดี๋ยวเป็นตลาดเช้าด้วย
ใช่ครับตลาดเช้าวัดลงช้างแต่ก่อนที่ผมมาเนี่ย3
ตลาดเช้ามีชื่อว่า ครับ
โมง 4 โมงเช้านะครับคนยังแน่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่ก้องไปดูคนตอนนี้หายหมด
ครับ
ครับมันเศรษฐกิจมันแย่จริงที่ผ่านมา2 ปีพี่ก้องหลังจากที่เราเลือกตั้งกันปี66ผมก็ได้โอกาสจากพรรคเพื่อไทยกับท่านเศรษฐาและคุณอุ๊งอิ๊งให้ไปช่วยสสภาคอีสานประสานงบประมาณลงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องช่วยเกษตรกรเรื่องอะไรต่างๆ ผมว่าผมไปได้รับบทเรียนอย่างเนี้ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วอยากกลับมาบทเรียนเนี่ยสสจังหวัดอื่นใช้นพพลผู้แย้มแล้วทำไมพี่น้องชาวราชบุรีไม่ใช้นพพลผู้แย้มบ้างครับผม
คราวนี้ละ
คราวนี้ครับผม
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
จะได้รับใช้
จะได้รับใช้แล้วก็ผมพร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ใช่มาเป็นเจ้านายเอาผมมาใช้นะครับเจ้านายผมคือพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ครับ
ครับผม
งั้นไปหาเจ้านายของเรา
ไปหาเจ้านายของเรา
ที่ตลาด
ที่ตลาดลงช้างและตลาดทรัพย์สินครับจังหวัดราชบุรี
ไป ขออนุญาตตามติดนะ
ครับผมครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดหน้าวัดลงช้างนะครับ
ภารกิจวันนี้คืออะไรครับ
ภารกิจวันนี้คือมาแนะนำตัว
ครับ
ว่านพพลเบอร์2ครับแม่ขออนุญาตครับผมโอ้ชัวร์ครับนพพลผู้แย้มเบอร์2ครับขอบคุณครับครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมอยากจะสัมผัสชาวบ้านประชาชนว่าเราความได้รับความเดือดร้อนอะไร
เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้พี่สวัสดี
แย้มเบอร์2ซื้อของพอดี
สอง โอ้แล้วครับขอบคุณมากครับผม
เจอ
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้ได้เป็นสสนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับได้พี่ขอบคุณมาก
เวลาพ่อแม่พี่น้องคุยกับผู้สมัครเนี่ยเขาคุยอะไรอะพี่
กันดิ เราจะคุยเรื่องให้กำลังใจกัน
อ๋อ
ให้กำลังใจ ครับ
นี่
ได้
โอ้
กำลังพอใสเลย ครับ
แฟนคลับเพื่อไทยนี่เอง
ฝากเบอร์2 นะครับแฟนคลับเพื่อไทยครับ ครับดูดรเชนตลอดเป็นดรเชนเป็นไงครับ ดี ครับ
ในฐานะเป็นนักธุรกิจมาก่อนเนี่ยทำธุรกิจบอกว่าเติบโตเนี่ยคิดว่าอยากจะมาเปลี่ยนแปลงหรือมอบธุรกิจอะไรให้กับที่นี่บ้างครับ
ครับ มันต้องพัฒนาครับในเรื่องของธุรกิจเพราะว่าผมมองว่าธุรกิจของบ้านเราอะครับกับการเมืองมันต้องไปคู่กัน
ครับ
ไม่มีการเมืองก็ไม่มีธุรกิจเพราะว่ามันต้องควบคู่กันไปไม่มีธุรกิจก็ไม่มีการเมืองนะครับบ้านเมืองของเราทุกวันนี้นะครับถ้าไม่มีเงินมาสนับสนุน เรื่องของนโยบายต่างๆเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องพ่อแม่พี่น้องนะครับเศรษฐกิจมันก็ไม่โตครับผมเพราะว่ามันจะใช้เงินธุรกิจมาเหมือนผมอะจะเงินธุรกิจของผมมาทำการเมืองผมก็ไม่ทำ ผมต้องเอาพ่อแม่พี่น้องนะครับเอาผมไปรับใช้ในรัฐสภาเอาผมไปเป็นปากเป็นเสียงในสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่ออะไรเพื่อเอางบประมาณประสานงบประมาณลงมากระตุ้นเศรษฐกิจถ้าทางนี้ดีคือผมอยากเอาเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมาช่วยชาวบ้านนะครับให้มันมีกระเป๋าให้มันมีเงินในกระเป๋าเฟื่องฟูขึ้นมากกว่านี้ทุกวันนี้แฟบ
ครับ
ใช่ไหมครับพ่อกระเป๋าทุกวันนี้แฟบครับผม
ครับ
แฟบ เดือดร้อนกันหมด พ่อแต่ก่อน ครับแต่ก่อน 2-3 ทุ่มบ้านเรายังคึกคืนนะครับ5 ทุ่มตอนเช้าคึกคืนทุกวันนี้กี่โมงครับพ่อ
ฮะ
ทั้งวัน <laughs> มันเงียบไปหมดครับ
ฮะ
มันเงียบไปหมดเลย
งั้นเรารีบทำหน้าที่ของเราก่อนไปทักทายพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะตลาดวาย
พี่อาร์ตครับ
เดินตั้งแต่ตี 3ฮะแจก ใบปลิวหมด
โอ้ เด็กตี 3มันสนุกครับ
เออ
พี่ก้องสมัยก่อนที่ปี66ที่ลง
เออ
โอ้โหพี่ต้านเยอะ
ฮะ
รับปุ๊บ
เออ
ทิ้งต่อหน้าก็มีแต่ดีใจทุกวันนี้รับปุ๊บยังเก็บใส่กระเป๋าอย่างนู้นอย่างนี้ไม่งั้นแบบกำลังใจพี่
ฮะ อ๋อ ยังมาพูดคุยแต่เห็นบอกว่ามาพูดคุยให้กำลังใจเนอะ
ใช่ ใช่ครับ
เออ
บางคนก็เราสัมผัสมานานบางทีนบต้องเอาให้ได้นะต้องเอาให้ได้ อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ผมเต็มที่
เออ
อยากจะใช้ผมนะครับอยากจะใช้ผมให้เป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงก็เอา มา
ครับ
นะครับต้องเอามาให้ได้ถามผมว่าการเมืองกับเศรษฐกิจมันต่างกันไหมหรือมันเหมือนกัน ผมว่ามันต้องคู่กัน
ครับ
แต่เราจะคู่ไงให้ชาวบ้านได้เยอะที่สุดได้มากที่สุดแค่นั้นเองไม่ใช่เอาไปแล้ว เอาผู้ใหญ่ไปโกงไปกินกันผมเห็นมาเยอะแยะครับ
ครับ
แล้วมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมา เอางบประมาณไปบางทีเป็นอนุสาวรีย์เงี้ยโอ้โห มันไม่ดีครับ
ครับ
มันต้องเอามาแล้วให้เห็นเป็นรูปธรรมให้เห็นเป็นนามธรรมรูปธรรมให้เห็นให้หมดชาวบ้านได้รับหมดชาวบ้านได้ยิ้มกันแน่ครับผม
ครับ
เอานพพลมาทำงานครับ
เบอร์ 2นะ
แล้ว เบอร์ 2ครับผม
ลาดลี ไปลงพื้นที่กับพี่นพมาแล้ว
ครับ
เป็นที่รักของประชาชนนี่ไง
ก็ผมก็คิดว่าครั้งนี้มาก็กระแสดี
เออ
นะครับก็ดีกว่าครั้งที่แล้ว
ครับ
ครั้งนี้มันเหมือนเป็นถ้าเปรียบเสมือนพระ1 พรรษา2 พรรษาและคราวที่แล้วก็เป็นเณรไปก่อน
มีประสบการณ์มาแล้ว
มีประสบการณ์มาแล้วครับผม2 ปีที่ผ่านมาก็ตอนที่ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภานะครับผมก็ทำพื้นที่เช่นไปงานศพงานบวชงานแต่งเราก็ช่วยบริจาคอะไรกันได้ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งเราจัดสัมมนานะครับเรียกชาวบ้านมาฟังนโยบายของเราแต่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ดีว่าผมได้ให้ชาวบ้านได้สัมผัสตัวตนของผมนะครับว่านพพลเป็นยังไงคนอย่างผมเป็นไงติดดินไหมทำจริงไหมก็ชาวบ้านก็เลยตอบรับดีเพื่อนผมก็แย่ๆครับในตัวเมืองเรียนด้วยกันมาอะไรมาทักทายเฮฮาสนุกสนานเดินยังไงก็เดินอย่างนั้นครับไม่มีครับว่าจะไม่เดินมากินเหมือนเดิมกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมกินกาแฟเหมือนเดิมเจอพ่อค้าแม่ค้าคุยเฮฮาสนุกสนานกันไปนะครับแต่สำคัญสุดคือเราได้สัมผัสว่าปัญหาเขาคืออะไรเขาจะพูดความจริงแล้ววันนี้เป็นยังไงนพพลวันนี้แย่มากเลยอะไรเงี้ยผมก็จะเอาความเนี้ยเอาปัญหาของเขาไปคุยกับผู้ใหญ่ผมได้โอกาสตรงนี้มากกว่าในการทำงาน
ครับจากปัญหาที่เจอคิดว่าอะไรคือปัญหาเร่งด่วน
เรื่องเศรษฐกิจนี่เรื่องเร่งด่วนเลยครับเพราะว่าปากท้องพ่อแม่พี่น้องตอนนี้แย่มากคือเงินในกระเป๋านี่แฟบหมดมากเลยครับเราก็มาผนวกกับที่ว่านโยบายของพรรคเราก็คือล้างหนี้นะครับส่วนเรื่องของเกษตรก็สำคัญทั้งข้าวทั้งมะพร้าวนะครับมันสำปะหลังอ้อยตอนนี้ราคาตกหมดนะครับ นโยบายของพรรคเพื่อไทยก็คือเราประกันราคานะครับที่อยู่ทุกอย่างเราประกันราคาหมดแม้กระทั่งปุ๋ยที่แพงตอนนี้เป็นกระสอบเป็นพันนะครับเราอาจจะมีคูปองในการซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูกกว่าเดิมนะครับพี่ก้องเกษตรกรรมสำคัญสุดถ้าเราได้สินค้าทางเกษตรแล้วเราได้ตลาดศรีเมืองมาเป็นฮับในการส่งออก ในการกระจายสินค้าผมว่าราชบุรีก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนพพลทำจริงครับพูดแล้วทำครับไม่ทิ้งปัญหาถ้าทำไม่สำเร็จผมก็จะพยายามทำให้สำเร็จจนได้
บทบาทจากธุรกิจทำสำเร็จมาแล้ว
ครับ
นี่บทบาททางการเมืองต้องรอการไปพิสูจน์ฝีมือ
ใช่ใช่
จะไปพิสูจน์ฝีมือได้วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้
วันที่ 8 ครับ ครับผม
ไปใช้สิทธิ์ถ้าอยู่เขต1ราชบุรีกาเบอร์ไหนครับ
ไปใช้สิทธิ์ อยู่เขต 1ราชบุรีต้องกาเบอร์ 2ครับผม
ผู้สมัครคือ
นพพลผู้แย้มครับ
ถ้า
เบอร์ 2ครับไม่เป็นรองใคร
กาพรรคการเมืองเบอร์
ถ้าเป็นพรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยเบอร์ 9ครับผม
ครับกาเบอร์ 2
เบอร์ 2ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์ 2บัตรสีชมพูกาเบอร์ 9ครับ
อันนี้ในนามผู้สมัครแล้วเบอร์ 2ราชบุรีเขต 1ในนามพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ แนะนำ
ฝากให้ทุกคนที่ดูกาเบอร์ 9จะบอกว่าอะไร
ก็ผมก็พรรคเพื่อไทยนะครับนโยบายทุกนโยบายนะครับเราสามารถทำได้จริงนะครับเพื่อไทยทำได้นะครับและทำได้จริงด้วยตั้งแต่30 บาทรักษาทุกโรคเงินกองทุนหมู่บ้านนะครับแม้กระทั่ง เงินหมื่นนี่ทุกคนบอกว่าบางคนก็ไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่ครบ4 ปีทุกคนได้แน่นอนนะครับแล้วนโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยทำมาเนี่ยเราได้รับการกรองมาหมดทุกอย่างนะครับว่าทำได้จริงนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับก็อย่าลืมนะครับพรรคเพื่อไทยทำได้และทำจริงครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากที่ให้มาครั้งแรกนะครับ
โอ้ขอบคุณมากพี่ก้องก็
ฮะ
ขอขอบคุณทั้งทีมงานด้วยนะครับที่ติดต่อมาผมก็ดีใจที่ไม่ลืมกันนะครับก็ขอเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงนะครับในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับต่อไป
ครับ
ครับผม
พบกันอีกครั้งที่สภา
ที่สภาครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมครับต้องมีพี่ก้องด้วย <laughs> ขอบคุณครับ